ระวังเรื่องของการฉวยโอกาสขึ้นราคาครับเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดลำพูนนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ที่ตลาดอำเภอลี้เพื่อประชาสัมพันธ์ป้องกันการปราบปรามการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งซึ่งผู้ค้านะครับจะต้องปิดป้ายแสดงราคาไว้ให้เห็นชัดเจนครับ ที่ตลาดวังดินอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางนิยดาหมื่นอนันต์พาณิชย์จังหวัดลำพูนเจ้าหน้าที่คลังสำนักงานคลังจังหวัดลำพูนและประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนลงพื้นที่แนะนำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องปรามการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าและแนะนำการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าในช่วงโครงการคนละครึ่งให้แก่ผู้ประกอบการร้านที่เข้าร่วมโครงการร้านค้าประชารัฐและร้านค้าทั่วไปเพื่อป้องปรามการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าซึ่งเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคและไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า
ซึ่งทางด้านของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการค่ะต่างบอกว่าช่วยทำให้ยอดขายการจำหน่ายสินค้าภายในร้านมีจำนวนมากขึ้นนะคะนับว่าเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนทางนี้หากมีการจำหน่ายสินค้าในราคาที่สูงเกินสมควรค่ะทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนจะดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบเก้า พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กันอย่างเข้มงวดด้วยนะคะซึ่งก็มีโทษทางอาญาค่ะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือถ้าหากพบกรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่พบว่ามีการฉวยโอกาสหรือไม่ปิดป้ายแสดงราคาก็สามารถแจ้งศูนย์รับเรื่องอารับเรื่องนะคะร้องเรียนราคาสินค้าสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ
คือร้านค้า